ครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีแฟนเพจ Samak Motor พิษณุโลกนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับช่างสมัครก็มาเจอปัญหาเรื่อง ระบบนะครับทุกคนระบบ I drink Stop ไม่ทำงานนะครับทุกคน หลังจากที่ สตาร์ทเครื่องไว้นานพอสมควรนะครับเกิน5นาทีนะครับประมาณ 10-15 นาทีได้นะครับทุกคน ก็หลักๆเลยนะครับลูกค้าแจ้งมาว่า I drink Stop ไม่ทำงานนะครับแต่ตัวนี้ผมก็ไม่ค่อยเจอปัญหานะครับทุกคน ก็สตาร์ทเครื่องได้ปกตินะครับไฟ I drink Stop ก็ ขึ้นนะครับระบบก็ขึ้นนะครับนี่ครับ ทำงานปกตินะครับ เร่งได้ปกตินะครับทุกคนเนี่ย นะครับ เร่งได้ปกตินะทุกคน แต่ว่า ไฟไม่โชว์นะครับ ตัว I drink Stop ไม่โชว์นะครับตัว A เนี่ยนะครับตัว A ตัวนี้นะ ไม่โชว์นะครับเครื่องร้อน ได้อุณหภูมิแล้วแต่ว่าไม่โชว์นะครับทุกคน แบตเตอรี่ก็ทำงานปกตินะครับแต่ว่าทีเนี้ยปัญหาคือ เขาไม่ทำงานนะครับหยุด ติดไฟแดงแล้วก็ไม่ดับนะครับทุกคนนะครับ ติดไฟแดงแล้วก็ไม่ดับแล้วก็บางทีลูกค้าแจ้งว่า ขนาดปิดตัวนี้ไว้นะไม่ทำงานนะ ปิดไว้ไม่ให้ทำงานขับไปรถดับเองนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ช่างสมัครจะมาลองแก้ดูนะครับก็เบื้องต้นเลยหลักๆนะครับเนี่ยครับมันระบบมันก็คือทำงานได้ปกติอยู่นะแต่ว่าหลักๆเลยเดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยน แบตเตอรี่ลองดูนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนแบตเตอรี่กันลองดูก่อนนะครับ สาเหตุที่ต้องลองเปลี่ยนเพราะว่าระบบ รถเขาก็ไม่ได้เคยรื้ออะไรมานะครับทุกคนแล้วก็ทำงานรถก็ระบบก็ยังทำงานปกตินะครับเพียงแต่ว่าเครื่องยนต์ร้อนแล้วตัวนี้ไม่โชว์นะครับแล้วก็รถไม่ดับนะครับผมลองสตาร์ทไว้แล้วนะประมาณ10นาที15นาทีแล้ว ก็ยังไม่ทำงานนะทุกคนเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยน นะเดี๋ยวลองเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับเดี๋ยวเป็นแบตเตอรี่เดี๋ยวลอง ตัวจริงๆแล้วตัวนี้มันประมาณ6แอมป์นะครับแต่ก็เดี๋ยวเราจะใช้แค่5แอมป์พอนะครับลองเปลี่ยนให้ลูกค้าได้ลองดูเบื้องต้นก่อนนะครับว่าเป็นอย่างที่ คิดไหมนะครับเดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนแบตเตอรี่ออกนะครับ วิธีเปลี่ยนแบตเตอรี่ผมก็เคยทำให้ดูไปแล้วนะครับทุกคนก็ไปย้อนดูได้นะครับสำหรับสกูปปี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วก็จะลองขับดูแล้วก็เดี๋ยวมาให้ทุกคนได้ดูว่าเขาทำงานจริงไหมดับจริงไหมนะครับทุกคนโอเคสำหรับแค่นี้ก็ นี่คือการสันนิษฐานในเบื้องต้นนะครับทุกคน คิดว่าน่าจะเกิดจากแบตเตอรี่นะครับทุกคน